恋吉。
สวัสดีครับ วันนี้ได้สมาชิกใหม่นะครับ จากค่าย โคกิชินะครับ เป็นปลาของ Momotaro นะครับนำเข้าจากญี่ปุ่น เพิ่งส่งมาเมื่อเช้านี้นะครับ เป็นโคฮากุนะครับ ขอตัวเล็กมากนะครับ ไซส์น่าจะประมาณ ผมว่า ยี่สิบ เซนก็อาจจะไม่ถึงดีนะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องกักโรคก่อนนะครับ อย่าเพิ่งปล่อยลงในบ่อรวมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหา ติดเชื้อกันนะครับ กักโรคไว้นะครับ ก่อนที่จะปล่อยออกก็ต้องมีการแช่ถุงก่อนนะครับ แช่แช่น้ำนะครับ แช่น้ำเอาไว้ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อให้น้ำ ปรับสภาพก่อนนะครับ ครับ วันนี้ก็วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขนาดก็ไม่ถึง ยี่สิบ นะครับ จริงๆแล้วขนาดน่าจะประมาณสัก สิบ เท่าไหร่อ่ะ สิบสี่ เซน สิบ สิบห้า แล้วกันนะครับ จริงๆเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ สิบเจ็ดเซนครับ ของ Momotaro นะครับ จากโคยกิชิ ความยาว สิบเจ็ด เซนครับ สวยนะครับตัวนี้สวยมากครับ ปลา Momotaro นะครับ breeder คืออ่าตัวแทนก็คือ นี่นะครับโคฮากุนะครับ จากค่าย Momotaro นะครับ ซื้อมาจากโคยกิชิครับ วันนี้ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกสาม
The Mecca of Koi Mania.